อุ้ย สำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆได้เลยครับ
สวัสดีครับช่วงเพจทำสลามในวันนี้นะครับก็อันนี้เป็นสลามฟองนมสีชมพูนะครับซึ่งพี่ไบค์รีวิวไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พี่ไบค์จะมาทำให้ครบทุกสีเลยนะครับก็จะมีสีม่วงสีส้มสีขาวสีเหลืองและก็สีเขียวนะครับมาเริ่มเลยดีกว่าไม่รอช้านะในอุปกรณ์ในเซตนะครับก็จะมีขวดนมตัวนี้ให้นะครับแล้วก็มีหลอดมีกาวนะครับแล้วก็มีน้ำยาสลาม2ชนิดนะครับแต่ว่าวันนี้พี่ไบค์จะไม่ทำลงไปในขวดนะครับเพราะมันจะช้าตอนเราดึงออกมาใช่ไหมตอนเราเขย่านะพี่ไบค์ก็จะทำใส่ในนี้นะครับ นี่อ่ะ เทออกมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้อง เทกาวลงไปให้หมดขวดนะครับ และอย่างที่สองนะครับจะมีหลอดที่มันมีมาให้แค่นี้นะครับที่น้ำยามีมาให้แค่นี้เราต้องเขย่านะครับ เขย่าให้ฟองเต็มหลอดเลยนะครับ พอมันเต็มหลอดเสร็จปุ๊บเราก็ บีบลงไปเลยนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นแบบ ฟูๆแบบนี้นะครับ และอันสุดท้ายนะครับก็คือตัวน้ำยาสลามนะครับ สีนี้นะครับจะเป็นบลูเบอร์รี่มิลค์เชคนะครับกลิ่นจะเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่นะครับ เสร็จแล้วก็บีบลงไปเลย ทีนี้เราก็มาตีกันดีกว่านะครับ นี่โหกลิ่นหอมมากกลิ่นแบบกลิ่นบลูเบอร์รี่ผสมนมนะครับ ดูซิว่าจะออกมาเป็นสลามอย่างไร โอ้ยฟองพอดเลยอะ อันนี้เดี๋ยวเพชรจะใช้มือนวดเลยดีกว่า เพราะว่ามันขึ้นรูปแล้วแหละ เอาฟองออกมาให้หมด เรียบร้อยแล้วนะครับนี่หูยเนื้อดีมาก นะครับนี่จะเป็นสีม่วงมุกอ่อนๆนะครับ นี่ แต่ว่าเนื้อนุ่มมากเลยนะครับน้องๆดูสิวีดโอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะ เก็บไว้ก่อนนะ เราจะเก็บไว้ก่อน เพราะอันนี้เราจะทำให้ครบทุกรสเลยนะเอ้ยทุกสูตรสิ <laughs> กินไม่ได้นะ อ่ะบลูเบอร์รี่มิลค์เชคเสร็จแล้วนะครับมาต่อที่ ตัวนี้สีส้ม สีส้มจะเป็น กลิ่น เมลอนญี่ปุ่นนะครับกลิ่นเมลอนญี่ปุ่นจะเป็นสีส้มนะครับ เช่นเดิมนะครับก็ตัวที่มันมีแค่นี้เราก็เขย่าให้มันขึ้นฟอง นี่โอเคตัดเลย ลงมาเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมสีสวยมากเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สีออกส้มอ่อนๆนะครับแล้วก็เหมือนแบบส้มผสมนมนะครับ อ่ะทำไว้หนึ่งสีสองสี อ่ะ ต่อเลยดีกว่าเพื่อความว่องไว และสูตรต่อมานะครับก็คือสูตรชาเขียวมัทฉะนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวเลยครับน้องๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งสีนะครับ นี่ อันนี้เป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ สีเขียว กลิ่นชาเขียวเลยครับน้องๆนี่ พักไว้ก่อน นะต่อที่สีอะไรดีเอ่ย สีเหลืองแล้วกันเนาะ สีเหลืองของเราเสร็จแล้วนะครับ นี่สูตรโตเกียวบานาน่าสีเหลืองมุกแบบนี้เลย นี่ และอันสุดท้ายของเรา นี่อันนี้เป็น นมสดมิลค์เชคนะครับ เริ่มร้อน <laughs> อันนี้จะกลิ่นเหมือนแบบว่า นมปั่นนะครับ เหมือนนมปั่นใส่ นมข้นหวานอะ เสร็จแล้วนะครับ สุดนมสดมิลค์เชคของเรา นี่ เป็นสีขาวมุกเลยนะครับ ดูที่ตัวบลูเบอร์รี่มิลค์เชคก่อนเลยนะครับ โอ้โหเนื้อดีมาก นุ่มมาก ต่อมาเป็นเมลอนญี่ปุ่นนะครับ banana milkshake เอ้ยโตเกียว banana ต่อมาชาเขียวมัทฉะ และสุดท้ายนะครับอันนี้ นมสดมิลค์เชค โหดูเสียงสิ นี่ เดี๋ยวเราลองมาเป่ากันดูดีกว่านะครับ เราก็แฟบลงไป อุ้ย เกือบโดนหน้าเนี่ย โอ้ยสีนี้สวยอะดูสิ นี่ จะบอกเอ้ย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  มันไหลมันไหล โอ้ยดูมันไหลเห็นปะ นี่ อุ้ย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  เฮ้ยมันกลายเป็นลูกโป่งอย่างนี้เลย นี่เราก็เล่นอย่างนี้ได้ เจาะไหมหนึ่งสองสามปุ๊บ เฮ้ยไม่แตก ไอ้แตกละ <laughs> แล้วพอเราเล่นเสร็จแล้วนะครับน้องๆเราก็เก็บเอาไว้ในขวดได้เลยนะครับนี่ เป็นไงครับน้องๆกับสลามสูตรฟองนมทั้ง 6 สูตรนะครับน่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PONYTHSHOP นะครับน้องๆอยากให้พี่ทำสลามสูตรไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยยังไงอย่าลืมกด subscribe ให้พี่ไบค์ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย